สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องครัวแล้วแต่เมจ้า คิดฮอดคิดถึงกันบ่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เมกะอ่ามีเมนูนะคะตำซั่วข้าวปุ้นใส่เอ่ออิหยังก่อนล่ะพี่น้องแคบหมูจ้าแล้วก็ใส่บักแข้งพร้อมด้วยจ้า ฮู้จักบ่จ้าบักแข้งนี่ล่ะค่ะหน้าตาเป็นจั่งซี้นะจ๊ะบางคนนะคะเพิ่นก็ว่าเมห่างหายไปไสนะจ๊ะบ่ได้ลงช่อง YouTube เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเปิดร้านขายตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้ไปไสค่ะจากที่ว่าตกงานแล้วก็เลยมาเปิดเองค่ะพี่น้องความที่มักที่ชอบนะคะเปิดแบบบ้านๆดอกค่ะมาค่ะแซ่บๆนำเมจ้าอยากกินนิ้วมืออยู่พี่น้องแต่ว่าเอ่อแสบมือแม่จ้ะแบบเราเฮ็ดของหลายเนาะค่ะเนาะมือคือแบบยั่วแรงพี่น้องฮะคักบ่อืมอืมบอกเลยค่ะแซ่บ <laughs> เผ็ดแปะตายไม่ใส่หน่อไม้นำเนาะค่ะอืมอืมอืมแมงวันบอกเลยค่ะปลาแดกนัวแรงเมต้มปลาร้าเองพี่น้องอืมเลิศซะแม่นแตนเผ็ดขนาดพี่น้อง อืม เจ้า แคบหมูก็แซ่บแฮง ส้มพี่น้อง สั่งเขามาเด้อจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเอง เฮ็ดเองบ่มีเวลาดอกพี่น้องจ้ะ อืม ตอนนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วค่ะ เผ็ด อืม สิมีเสียงรถแล่นนะเด้อจ้าพี่น้องจ้า อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อน น้ำตาแตก อืม อย่าถามเลยจ้ะ ว่าพริกจักเม็ด อืม เผ็ดแห้ง ผู้ใดผ่านมาผ่านไปนะคะ แถวพังงาโคกก๋อยนะจ๊ะ ฝาก แวะมาอุดหนุนเมฆก็ได้ค่ะ อยู่ เอ่อ บขสเก่านะคะ บขสเก่าโคกก๋อยจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ข้างหน้านะคะ เข้ามาในซอย เอ่อ ข้างหน้าซอยนะคะ เข้ามาตรงซอยที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมานะคะ อยากอุดหนุนเนาะค่ะเนาะ เพื่อ มีโอกาสมาพี่น้องจ๋า ก็แวะมาอุดหนุนได้จ้ะ เขามาจนสุดซอยเลยค่ะ ตามที่ซอยที่เมย์บอกนะคะ บขสเก่าโคกกอยเนาะค่ะเนาะ เขามาเกือบสุดซอยเลยค่ะ มองซ้ายค่ะ ร้านสิติดกับโรงน้ำค่ะ ตึกสุดซอยเลยค่ะ ตึกสุดจ้ะ เบิ่งง่ายนะคะ กินไปไห้ไปพี่น้อง มา กินเผ็ดก็บ่ค่อยได้คือเก่า อืมไม่หาย อื้อหือ เผ็ดอีหลีอีหลอ ขอโทษขออภัยพี่น้องในความสูบขี้มูก คนเผ็ดเนาะค่ะเนาะธรรมชาติของคน อย่าไปซีเรียส มาค่ะ อืม อืม ลองไปตำเบิ่งเด้อค่ะตำบักหุ่งนะคะถ้าปลาร้านัวนะคะตำจั่งใดก็แซ่บ แต่สำหรับเมนะคะปลาร้านะคะต้องออกเค็มค่ะเพราะว่าถ้าเค็มเราจะปรุงง่ายเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าปลาร้าออกหวานมันปรุงบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง อืม อันนี้ ส่วนตัวนะคะ อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย